สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กับครอบครัวรถบรรทุกHeHaaนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเจ๊แนนนะคะ วันนี้ก็มีป๋าค่ะป๋าคมนะคะ เป็นน้องชายของดีเจวิทย์รถบรรทุกHeHaaนะคะ วันนี้เราก็ใจป๋ามากนะคะ ใจป้ำสุดๆ วันนี้เราจะแจกทิปเด็กๆนะคะ มาแล้วหลานมามามาไหว้สวยๆนะคะไหว้สวยๆนะคะ คิวต่อไปค่ะ คิวต่อไปมาค่ะ ดูป๋านะคะนี่ป๋าคมนะคะ อันเราเป็นน้องชายดีเจวิทย์รถบรรทุกHeHaaนะคะอ่ะต่อคิวมาค่ะ สวัสดีสวยๆนะคะ สวัสดีสวยๆค่ะ กูละ เกินลงมา เอ้าคิวกูตี้ทีเนี้ยมา
แล้วไอ้ตัวเล็กอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ตัวเล็กอ่ะ
เป็นไง เป็นไง ป๋าซะอย่างเนี่ยป๋าตัวจริงของแท้นะคะ โปรดเลือกเบอร์1ค่ะ เบอร์1ค่ะ ป๋าคมค่ะ เลือกเลยจ้าเลือกนะคะพรุ่งนี้ตื่นมา เงินกูไปไหนวะคอยดูนะมึงเชื่อกูโลด ว่า